สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการรักษายอดนะครับ ให้เรามาที่ เมนู Stock Kit นะครับ การรักษายอดนะครับ คนที่เป็น เอ็ม ดี นะครับหรือว่าเป็น Master Dealer เนี่ย สามารถที่จะใช้ได้สองฟังก์ชันนะครับ ก็คือการ รักษายอดส่วนตัว นะครับ ก็คือฟังก์ชันของตรงนี้ อันที่สองก็คือการรักษายอดให้กับสมาชิก นะครับ ก่อนการ รักษายอดนะครับ เราต้อง มาตรวจสอบในส่วนของ เค ซี นะครับ ใน Redemption เพราะว่าในการรักษายอดนี้ ระบบนะครับจะตัดเงินในส่วนของ Redemption นะครับ ออกไปเพื่อรักษายอด ทั้งในส่วนของตัวสินค้าเอง แล้วก็ส่วนของการ ค่าขนส่งนะครับ จะต้องมี Redemption เพียงพอในการรักษายอดนะครับ ซึ่งการรักษายอดเนี่ยจะมีอยู่สองกรณีอย่างที่บอกนะครับ ก็คือรักษายอดส่วนตัว จะตัดทั้งค่าขนส่งและค่าสินค้า จาก Redemption ทั้งหมดนะครับ กรณีที่สองนะครับ ก็คือการรักษายอดให้กับสมาชิก นะครับ การรักษายอดให้กับสมาชิกเนี่ย ระบบจะตัดเงินจาก D-Wallet นะครับ ส่วนค่าขนส่งก็จะตัดใน Redemption นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนใช้ฟังก์ชันการรักษายอด ไม่ว่าจะเป็นการรักษายอดส่วนตัวหรือการรักษายอดให้กับสมาชิก Redemption และก็ D-Wallet จะต้องมีในส่วนของ เค ซี อยู่เป็นที่เรียบร้อย นะครับ มาที่ฟังก์ชัน Stock Kit นะครับ รักษายอดส่วนตัวก็กดมาที่รักษายอดส่วนตัวครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะถาม พิน สอง นะครับ ให้เราใส่ พิน สอง เข้าไปนะครับ แล้วก็กดล็อกอินครับ อ่าเรามาดูนะครับในส่วนของแพ็กเกจในการรักษายอดนะครับ ทุกแพ็กเกจ นะครับที่บอกเป็นจำนวน เค ซี อยู่ คือการรักษายอดอยู่ได้อีกหนึ่งเดือนนะครับ หากเราต้องการที่จะรักษายอดล่วงหน้า สอง เดือนถึง หก เดือนนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเลขสองไปก็หมายถึงรักษายอด สอง เดือน นะครับ กดหกไปก็คือการรักษายอดล่วงหน้าไป หก เดือน ซึ่งบริษัทจะเปิดให้รักษายอดล่วงหน้าได้ถึง หก เดือนนะครับ เมื่อเลือกแพ็กเกจเรียบร้อย นะครับ เราก็กดเลือก แล้วที่สำคัญนะครับ การจัดส่งสินค้าตรงนี้นะครับ เรามาเลือกที่จัดส่งสินค้า ถ้าเกิดเราลืมนะครับ ไปกดที่รับสินค้าเอง บริษัทก็จะไม่ตัดในส่วนของค่าขนส่ง และของก็จะไม่ถูกส่งออกจากทางบริษัท เพราะฉะนั้นคือจะทำให้การล่าช้าควรตรวจสอบตรงนี้ให้ถูกต้อง นะครับ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของที่อยู่นะครับว่าถูกต้องหรือไม่ นะครับ ตรวจสอบความ ถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็กดบันทึกข้างล่างนี้นะครับ อ่า ระบบก็จะทำการบันทึกนะครับ แล้วก็ส่งใบสั่งซื้อไปยังบริษัทนะครับ ทางบริษัทก็จะจัดส่งสินค้ามาให้ตามที่อยู่ที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ อ่า มาดูในส่วนของการรักษายอดให้กับสมาชิกนะครับ เราก็เข้ามาที่ฟังก์ชันของ Stock Kit นะครับ กดรักษายอดให้สมาชิก นะครับ อ่า อย่างที่บอกนะครับ รักษายอดให้กับสมาชิกเนี่ย ระบบจะตัดค่าสินค้าจาก B Wallet นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ใส่ พิน สอง นะครับ ก็กด ล็อกอิน นะครับ เช่นเดียวกันครับ เลือกแพ็กเกจ ในการที่จะรักษายอด จำนวนตัวเลขตรงนี้บ่งบอกจำนวนเดือนที่จะรักษายอด อ่า นะครับ หลังจากนั้นก็กดเลือก ตรวจสอบการจัดส่งให้เรียบร้อย นะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็ ใส่ในส่วนของ รหัสที่เราต้องการที่จะรักษายอดให้ นะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลมารวมทั้งที่อยู่ ในการจัดส่งนะครับ ตรวจเช็คความถูกต้องเรียบร้อยก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ในส่วนของข้างล่าง ระบบก็จะทำการบันทึก และทางบริษัทก็จะทำการจัดส่งสินค้าให้ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ โอเคนะครับ ส่วนวิดีโอนี้แนะนำในส่วนของการรักษายอดส่วนตัว และก็รักษายอดให้สมาชิก โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ